ซอยจุโอ้ จานใหญ่ๆเลยพี่น้อง ลาบตำ บดให้ละเอียดโปะด้วยเครื่องใน ราดด้วยแจ่วขม อืม ตึงตึงตึง Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวมาพี่น้องมาโอ้ มื้อนี้ มาหากินข้าวนอกสถานที่ครับ ซอยจุโอ้ จานใหญ่ๆเลยพี่น้อง อ่ะ กันว่ามากินดิบก็มีน้ำซุปให้ครับ แล้วก็ลาบครับ อันนี้เป็นลาบ เป็นลาบแบบตำ ลาบแบบละเอียดแล้วโปะด้วยเครื่องในครับนี่โปะด้วยเครื่องใน แซ่บๆแล้วก็มี มีเนื้อย่างอ่ะเนื้อย่าง แล้วก็บางนี้โอ๊กบกข้าวย่างพี่น้อง โอ๊กบกข้าว โอ๊กบกข้าว <laughs> แล้วก็มีนี่อึ่งเปาะย่างอ่ะ มีเนื้อสัน เนื้อเสือบนเนื้อสันเนื้อเสือย่างเอา แซ่บๆแล้วก็น้ำจิ้มครับนี่น้ำจิ้ม คันเฮาว่ามากินที่พังก็เอาไว้จุ่มนะจุ่มหรือจิ้มจิ้มหรือจุ่มโอ๊ยโอ๊ยงง <laughs> แล้วมีผักครับ อ้าว นี่ผักสดๆอ่ะลืมบอกพี่น้องไป วันนี้ลุงอ้วนมากินข้าวอยู่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับของน้องบอยครับบ่าวบอยซอยถี่นะครับเจ้าของเพจ อ่ะบ่าวบอยถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ว่าถนัดเรื่องเนื้ออีกคนหนึ่งของประเทศไทยเลย โอ้ หลายแห้งลุงอ้วนที่เริ่มไหนดี อันนี้เนื้อเนื้อโบกดากเพิ่นว่า อืมจุ่มเสียเลยพี่น้อง จุ่มเตาฮ้อนๆ อ่ะอันนี้ขั้นมักสุกขั้นมักดิบไปกินได้เลยพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ เอาลุงเริ่มที่ ลาบก่อนนะครับ ลาบเราต้องจิ้ม จิ้มแจ่วขมก่อนค่อยมาคน เนี่ยลาบเป็นเป็นลาบต่ำครับ โปะด้วยเครื่องในโอ้นี่ครับ อืม อืม ตรงไหนมีผักขี้ริ้ว คันแทนา เนื้อเสือ แล้วก็นี่ครับ ไข่หลัง คนเห็ดได้ดีพี่น้อง เพิ่นตำมาตำให้ละเอียด เอามาคุยแจวขม คุยแจวขมแบบ โปะโดยเครื่องใน อืม ขมลำ อืม มันสุกแล้ว อืม เพื่อน จุ่มแจ่วขม นี่ครับ จุ่มแจ่วขมเลย อืม อืม น้ำจิ้มมีสองแบบ แบบขมกับแบบบ่ขม อืม เนื้อเสือ เสือร้องไห้ คันแทน่า เอาลงเลยพี่น้อง น้ำซุปเพิ่นก็หอม เป็นสูตรของที่ร้านเองครับ เป็นว่าเนื้อ กระบอกดากครับ อ่อนๆ พลอยๆเลย อ่ะ ช่วงที่อ้วน อันนี้อยู่ ช่วงที่แช่ไว้นะครับ ช่วงที่ลวกไว้ให้มันแช่ไว้อ่ะ มาลองอันนี้อึ่งเปาะครับ อึ่งเปาะกับเนื้อเสือ อึ่งเปาะเนื้อเสือ คุยแจ่วขมๆอืม อืม เนื้อเพิ่งคัดใหม่ๆมาเลยพี่น้อง ทำวันต่อวัน คุยเครื่องใน เทียมจิ้มขมใส่ ให้ไหลลงมาอีกหน่อยพี่น้องไหลลงมา เยิ่มๆโค้มเอาลำใส่ได้ไป อืม อันนี้กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้พี่น้อง อืม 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 วุ้นเส้นนะ อืม บรรยากาศก็ดีพี่น้อง อืม เมนูครับ อืม อืม เอาพี่น้อง อย่าคำ ใกล้แดดลมลมตกแล้วเดี๋ยวลูกอ้วนเอาไปกินต่อครับพี่น้องเด้อ สั่งมาหลายๆนี่ เอาไปกินต่อครับ อ่ะ เนี่ยมาฝากพี่ตอนน้องก่อน ลาบตำ บดให้ละเอียดโปะด้วยเครื่องใน ราดด้วยแจ่วขม อืม อืม อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ ถือว่า สุดยอดครับ เป็นการมาลองครั้งแรกของลุงอ้วนนะครับเนาะ ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ของบ่าวบอยเพิ่นอยู่แถวอำเภอหนองหานครับ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีอ่ะพี่น้อง ใครอยากมาลองชิมเหมือนลองปักหมุดนะครับ ใน Google Map มาง่ายๆครับ อ่ะแซ่บๆครับเนี่ยถาดยังไงเนี่ย หมดถึงพันเลยพี่น้องนะ ได้หลายกว่านี้อีก เนี่ยแล้วก็มี เมนูที่ว่าเพิ่นคัดสรรมา แปลกๆขี้เอ็ดมาดีๆคือบ่าวบอยเพิ่นเป็นคนถนัดเรื่องเนื้ออยู่แล้ว อ่ะพี่น้องผู้ใดมักเนื้อหรือสายเนื้อมาบ่ผิดหวังแน่นอนอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนหน่อยเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มาเบิ่งกันว่าลุงอ้วนสิพาไปเที่ยวไสครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ปูนปูน